แบบนี้ค่ะ แต่มันก็ไม่ได้เดินแบบปลอดภัยขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีกรวดรอยโรยบ้าง จะเหยียบ พื้นพังหมดเลยค่ะ อายุงานให้แบบสะสมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำของเริ่มมาส่งแล้วค่ะ ก็คือเราจะเอา จริงๆแล้วพื้นเราก็เปลี่ยนไปแล้วทุกคน พื้นครัวกับพื้นตรงนี้ไม่เข้าเซตจ้า ไม่เข้าสี โอเค ตามใจค่ะ ที่โรงงานคัดแยกขยะนะคะ เมื่อยแขนมากๆเลยค่ะ วันก็ต้องรอดู นี่เองค่ะ เราจะเปลี่ยนผนังห้องนะ พามาชมช่วงท้ายฤดู หน้าหนาว เรียกว่าท้ายฤดูหิมะตกนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางเดินของเราจะเป็นแบบลานน้ำแข็งค่ะทุกคน พามาชมของมันต้องมีในช่วงหิมะตก พื้นเป็นน้ำแข็ง เป็นลานสเก็ตนะคะ เราต้องมี อ่า เรียกว่ายางรองรองเท้า แล้วก็ที่ยางมันจะมีหมุดปักแบบนี้ค่ะ เวลาเราเดินมันจะช่วยยึดเกาะกับ พื้นน้ำแข็งลื่นๆได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อ ก็ยังต้องเดินเกร็งอยู่ดีค่ะทุกคน มาเจอรองเท้าบางคู่เขามีขายแบบสำเร็จรูปแบบนี้เลยค่ะ มันสามารถพับเก็บหมุดที่ใต้รองเท้าได้ด้วยนะคะ ส่วนของวันคือต้องถอดเข้าถอดออกค่ะ ช่วงนี้คือเรียกว่าเดินยากที่สุดแล้วค่ะทุกคน เป็นลานน้ำแข็งล้วนๆเลยนะคะ มันก็จะมีกรวดรอยโรยบ้างตามเส้นทางเดิน แต่นอกเส้นทางเดินคือเป็นแบบนี้เลยค่ะ ลานน้ำแข็งดีๆลื่นๆนี่เองจ้า เวลาเราจะออกไปเดินข้างนอกนะคะ เราก็ทำแบบนี้ โอ้ย มีอุปกรณ์เสริมแบบนี้ค่ะ แต่มันก็ไม่ได้เดินแบบปลอดภัยขึ้นเท่าไหร่นะคะ ช่วยได้นิดหน่อย พาไปลองเดินนะทุกคน นี่พื้นแบบ เราก็ต้องเกาะเกาะด้วยนะคะ เราก็จะเดินเกร็งอยู่ดีแหละทุกคน เออ ดีขึ้นนะ เนี่ยนะคะ แต่บางที่คือตามอาคารสำนักงานห้ามใส่นะคะ เพราะว่ามันจะเหยียบ พื้นพังหมดเลยค่ะ เดินได้ดีขึ้นค่ะทุกคน โอเค มันไม่ลื่นเด้อ มันไม่ค่อยใช้ค่ะ เพราะว่ามันต้องพกใส่กระเป๋า เรียกว่ามันสกปรกแหละเวลาเราเดิน อ้อ แต่ เยี่ยมมากเลยอ่ะ เออ <laughs> เดินได้ดีขึ้นค่ะ
Med ett par veckor är färdiga med.
วันหยุดที่ไม่หยุดค่ะทุกคน เพราะว่าคุณสามีมีโปรเจกต์อีกแล้วนะคะ จริงๆ เหมือนแกว่าง กับอพาร์ตเมนต์หลังเล็กๆนะคะ หาเรื่องเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าที่อยู่ตรงทางเข้าออกแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้คือไอ้ประตูสีน้ำตาลนั่นทางเข้าอพาร์ตเมนต์นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรเยอะแยะค่ะ <laughs> มันมีระบบกุญแจมีอะไรเยอะ เปลี่ยนยากนะคะ คือทุกห้องเขาไม่เปลี่ยนกัน แต่ภายในเนี่ย เราเปลี่ยนกันอีกแล้ว แล้วแกก็รื้อค่ะ จริงๆวันนี้วันหยุดวัน เอาจริงๆนะคะ เหมือนคลิปที่ทุกคนเห็นก็คือวันปวดเมื่อยแขนมากๆเลยค่ะ วันก็ต้องรอดูกินยาไปหลายขนาดมากๆเลย คือมันปวดเมื่อย ไม่ถึงกับแบบปวดหนักเจ็บป่วยอะไรแบบนี้นะ แต่มันรู้สึกผิดปกติค่ะ อยากพักจริงๆ กินยาแล้วอยากนอนค่ะทุกคน แต่ก็ ก็ไม่อยากนอนด้วยนั่นแหละ เดี๋ยวกลางคืนก็นอนไม่ได้ ตอนนี้วันก็ย้ายเสื้อผ้ามากองในห้องนั่งเล่นอีกแล้วค่ะ จากอะไรนักหนาทุกคน แก ขยันในวันหยุดภรรยาตลอดเลย <laughs> เอาจริงๆนะคะ ภรรยาเพลีย จะทำอะไรอีก รอชมแกเลยค่ะ โอ้ ของเริ่มมาส่งแล้วค่ะ ก็คือเราจะเอาตู้ เสื้อผ้าตรงนี้ออกนะคะ มันก็มาพร้อมอพาร์ตเมนต์เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ จริงๆแล้วพื้นเราก็เปลี่ยนไปแล้วทุกคน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก คือมันไม่เข้าเซตสามีผู้ชอบจัดเซตนะคะ ตอนนี้คือครัวใหม่ใช่ไหม ปัญหาคือพื้นครัวกับพื้นตรงนี้ไม่เข้าเซตจ้า ไม่เข้าสี โอเค ตามใจค่ะ คุณสามีนะคะ ในขณะที่เขาขนตู้กันนะคะ เราก็มานั่งนินทาสามีค่ะ <laughs> ผู้ที่ต้องการให้ภรรยามีส่วนร่วมทุกอย่าง แต่เขาไม่ได้ใช้แรงงานเรานะคะทุกคน แต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม วันต้องอยู่ในจุดนั้น วันต้องไปด้วย เขาไม่ต้องการให้เรายกของหนัก ไม่ต้องการให้เราทำอะไร เขารู้ว่าวันมีปัญหาที่แขนและ เขาจะพูดเสมอว่าวันต้องทำงานอีกหลายปีเพื่อเงิน บั้นปลายในชีวิตหรือเงินหลังเกษียณอายุของวันเองนะคะ เราก็ไม่ได้หวังพึ่งพาเขาไปตลอดชีวิตค่ะ เราต้องสร้างอนาคตไว้สำหรับตัวเราเองนะคะ สามีพี่ผู้เป็นคนคำนวณทุกอย่างไว้เรียบร้อย เขาบอกว่าชีวิตวันจะดีมากๆ ถ้าวันสามารถทำงานอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ได้จนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี โอ้โหทุกคน อีก เจ็ดแปด ปีค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องทำงานเต็มเวลาเขาบอกนะคะ ขอให้มีอายุงานให้แบบสะสมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ตอนนี้ตัววันเองอยู่ได้สบายมากทุกคน สิ่งที่สามีห่วงก็คือหลังจากที่ไม่มีเขาและเราแก่แล้วหลังเกษียณอายุนะคะ ในวัย หกสิบเจ็ด ปีเราจะได้เงินชดเชยหรือได้เงินสะสมที่เราทำงาน เขาจะเขาจะคำนวณตลอดเวลาค่ะ ตอนนี้วันลดงานลง เมื่อก่อนเขาบอกว่าวันทำงานถึงแค่อายุ ห้าสิบ ก็สบายแล้ว ตอนนี้นะคะ ด้วยการที่เราลดงานลงเงินสะสมมันก็จะน้อยตามจำนวนงานที่เราทำ เขาก็เลยบอกว่าเธอต้องทำไปถึง ห้าสิบห้า ถ้าทำได้ แต่ถ้าอยากหยุดตอนไหนก็หยุดได้ประมาณนั้นนะคะ ทุกคน เราก็ เขาเป็นคนที่มีการวางแผนที่ที่ดีมากค่ะ วันก็ ก็เข้าใจนะคะ แล้วก็ไว้ใจในการวางแผนทุกอย่างของเขาเลย อย่างตอนนี้เขาขนตู้ขนอุปกรณ์หนักมากทุกคน วันไม่สามารถช่วยได้ค่ะ เขาก็บอกว่าเธอคอยเปิดปิดประตูนะ คือภรรยาต้องมีส่วนร่วมทุกอย่างค่ะ สามีวันเนี้ย สั่งเฟอร์นิเจอร์ไว้ เขาเอามาส่งแล้วนะคะ เป็นตู้ที่เราจะเอามาใส่ตรงที่รื้อออกนี่เองค่ะ เราจะเปลี่ยนผนังห้องนะคะ วอลเปเปอร์ แล้วก็เปลี่ยนตู้เสื้อผ้าไปด้วยค่ะ แล้วของที่รื้อพวกนี้นะคะ หรือขยะที่มันมีปริมาณที่ ไม่ใช่ขยะทั่วไปของผู้ของคนทั่วไปนะคะ เราจำเป็นจะต้องเอาไปทิ้งที่โรงงานคัดแยกขยะนะคะ ซึ่ง ต้องขับรถไป ถ้าเรามีขยะเยอะมากนะคะ เราต้องไปเสียค่าทิ้งขยะด้วยนะคะ นี่คือระบบกำจัดขยะในประเทศสวีเดน อาจจะได้ถ่ายคลิปให้ชมนะคะ ก็ต้องรอรับชมบรรยากาศที่โรงทิ้งขยะค่ะ ไปกันจ้า เอาขยะที่นอกเหนือจากที่อพาร์ตเมนต์กำหนดนะคะ เขาจะมีการกำหนดเอาไว้ว่าเราทิ้งขยะได้ในจำนวนปริมาณปกติที่มีการคำนวณกันเอาไว้ก็คือไม่เยอะค่ะทุกคน ถ้าเป็นขยะที่เยอะเราต้องเอาไปทิ้งที่โรงงานคัดแยกขยะ ขับรถไปจากบ้านนะคะ แล้วก็จะเปิดแค่จันทร์พุธศุกร์ เปิดแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ส่วนใครมีขยะจำนวนมากที่ต้องใส่ตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้นะคะ จะต้องจ่ายค่าทิ้งขยะด้วยจ้า ส่วนเรามาทิ้งแบบนี้ก็ฟรีค่ะ แต่ต้องมาทิ้งและคัดแยก ประเภทของขยะด้วยค่ะ รอโรงงานคัดแยกขยะเปิดนะคะ บ่ายสอง เสร็จแล้วเราก็มาเติมพลังกันก่อนทุกคน เรียกว่าทำงานช่วยสามีทั้งวันเลย งงกับแกจริงๆ อะไรจะขยันแท้ ไม่อยากจะบ่นนะคะ เมนูวันนี้ขอกินอาหารฝรั่งเป็นสปาเกตตี้ซอสเนื้อ ส่วนสูตรและวิธีทำไปติดตามได้ในช่องคนอีสานอาหารบ้านๆนะคะทุกคนสปาเกตตี้ซอสเนื้อโฮมเมด ดูวิธีทำถ้าในช่อง YouTube ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนนี้คือหน้าตา ส่วนรสชาตินั้นก็แซ่บอยู่เด้อ ทั้งสามีทั้งภรรยาค่ะ เรียกว่าหิวมาก ถ้าหิวแบบนี้อะไรก็อร่อยสำหรับวันนะคะ ไม่มีเวลาเตรียมอาหารไทย กินอาหารฝรั่งก็ได้ แซ่บเหมือนกันได้อยู่จ้า Ha Mia, vill du ha imorgon?
Mm, ja, kan jag ta.
Ja, sådär.
Mm.
Pengar chili.
Känn på det får du se.
มาค่ะ คลิปต่อเนื่องจากเมื่อวาน เมื่อวานคือวันหยุดนะคะ วันนี้วันไปทำงานค่ะ ก็ทำสปาเกตตี้ เวลาเราซื้อเนื้อมาเราจะแบ่งไว้ อันนี้เป็นซอสเนื้อนะคะทุกคน บ้านนี้กินเนื้อ มันเป็นเนื้อผสมกับ <laughs> สปาเกตตี้กระเด็น กับหมูค่ะ แต่เนื้อเยอะหน่อยนะคะ Nötkött อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Blandfärs ค่ะ กินได้นะคะ อาหารฝรั่งบางอย่าง แล้วก็เรากินกับพริกป่น <laughs> โรยพริกแบบนี้ เวลาไปเที่ยวอิตาลี ฝรั่งเศสอะไรแบบนี้นะทุกคน วันนะ พกพริกป่นในกระปุกเล็ก เล็กกว่านี้นะคะ เล็กๆ จิ๋วๆเลยค่ะ ไปด้วยจ้ะ แล้วก็โรยมันทุกอย่างอะ สั่งอาหารฝรั่งมาทุกอย่าง โรยพริกป่น โอ้ อร่อย พอไม่มีพริกกินไม่ได้เลยค่ะทุกคน มีบางทริปบางครั้งนะคะ ลืมเอาไป กินไม่ได้เลยค่ะอืม วันนี้เลยเลิกงานมาแล้วกินต่อ ทำไว้ให้สามีกินตอนเที่ยงด้วย เขากินไปแล้ว เขาบอกว่าหืมอร่อยเหมือนเดิมเลยเธอ เส้นอร่อยมากค่ะ เมนูหลังเลิกงานไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ กินอย่างเดียวเลย มาถึงบ้านก็ทุ่มครึ่งค่ะ พรุ่งนี้ตื่นตีสี่ครึ่ง เวลาสามีไม่ได้ไปทำงานน่ะ วันตื่นตีสี่ครึ่ง ตีห้าก็ได้ แต่ชอบแบบไปเช้าๆแล้วมีเวลาไม่ชอบ ไม่ชอบ เอ่อ เร่งรีบค่ะทุกคนชอบแบบชิลๆสบายๆประมาณนั้น อืม มาถึงบ้านสิ่งแรกก็คือ กินก่อนเลย แล้วก็สำคัญมากสำหรับวันก็คือทำอาหารใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มาถึงเราอุ่นแล้วก็กินได้เลย ถ้าวันไหนต้องมาแบบทำอาหารใหม่กินใหม่นะทุกคน โอ้โห <laughs> คนมันหิวนะ อธิบายไม่ถูก วันนี้มีอาหารแค่อุ่นแล้วก็กินได้เลยเนี่ยคือ ฟินมาก อืม คำใหญ่ๆเลยนะ อืม อืม ก็เรียกว่า อ่า หยุดหนึ่งวัน หมดไปกับเรื่องที่บ่นค่ะทุกคน วันนี้วันตื่นมา เอ้ย วันกลับมาจากทำงานนะคะ วันก็แซวคุณสามี แกจะเป็นคนแบบนี้ วันนี้หยุดอยู่คนเดียว แกไม่ทำค่ะ แกไม่รู้รื้อตู้ค่ะ แกไม่ทำความสะอาดครัว เมื่อวานภรรยาไปทำงานมาทั้งอาทิตย์ หยุดหนึ่งวัน สามีทำนู่นทำนี่โชว์ขยัน <laughs> วันเข้าใจแกนะคะทุกคน <laughs> นินทาสามีก่อนนะ คือแกเป็นคนชอบให้วันมีส่วนร่วม ไม่ต้องช่วยทำอะไร แค่อยู่ด้วย แกจะทำนู่นทำนี่มีแรงขึ้นมาทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานน่ะ วันอยากจะบอกคุณลุงว่า ฉันเหนื่อย ฉันอยากนอน วันก็ไม่อยากทำตัวเป็นคนขี้เกียจค่ะทุกคน ไม่รู้สิวันไม่เคยกล้าพูดกับสามีนะคะ ว่าฉันอยากนอน วันพอวันเห็นเขาทำอะไรวันรู้แล้ว อ๋อ เขาต้องการให้เราไปยืนดู ยืนคุย เขาก็จะถามว่าเธออย่างนู้นอย่างนี้ พอวันบอกว่าฉันช่วยจับไหม เดี๋ยวฉันช่วยช่วยรื้อตู้ไหม ฉันช่วยยกของไหม ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวแขนเธอปวด เธอยืนดูอย่างเดียว เธอคอยดูว่า เออ ฉันวางตรงนี้สวยไหม ตรงนั้นสวยไหม แค่นั้นค่ะ สามีวัน <laughs> ชื่นใจแล้วมีภรรยาอยู่ใกล้ๆ ส่วนวันนี้แกคงนอนทั้งวันน่ะ ดูจากสภาพ ของที่แกไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ วันไปทำงานอีกแค่สองวันจากคลิปวันนี้นะคะ แล้วก็ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์หน้าไม่หยุด เสาร์อาทิตย์ต่อไปถึงจะได้หยุด นี่คือตารางการทำงานของวันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวีเดน นอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าตีสี่ครึ่งไปนอร์เวย์ ชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ